ว มื้อนี้กุ้งแช่น้ำปลา วุ้ย มิจฉาชีพไปหลอกอีหยังมาอีกเด้มื้อวันนี้ หากินตับกินไตกินไส้กินพุงเลย
ก็กินของโจรคุณก็จะโดนจับนะคะ คนโง่หรอกค่ะ อย่ามากินกับข้อยค่ะ เพราะว่าเป็นมิจฉาชีพ เจ้าสิโดนจับเด้ ยายคำป้อย เป็นรับซื้อของโจรนะ รู้จักบ่ เฮ้ย
ญาติกูบ่ได้กิน กูกินก่อนดอก
แซ่บ
เอ้า น้ำจิ้มอีหยังคือมาขอนอยู่แต่ทางเทิงเนี่ย มันก็จุ่มลงไปบ่ได้ จุ่มจนว่าปมือจำรีบพุ่นแล้ว
ไม่ได้จะเอาแต่มือจุ่มอย่างนี้
เอ้า
5 นิ้ว 10 นิ้ว
โอ้ย แล้ว อร่อย เฮ็ด ไอ้ผู้เฮ็ด
เฮ็ดอันใดก็อย่าตีอะ อันนั้นหลาย กินไปเลยเถอะ ขี้คร้านคืออันแมวน่ะ
เอาเรื่องของกูล่ะ
ตีนั่นตีนี่
ไม่เว้าเลยป่ะ
ของข่อยตอนนี้
อ้าว
เงินหมื่นได้แล้วบ่
ไม่อยากให้มันขวด ไม่อยากน้ำกู
มีบัตรประชารัฐอยู่สิได้อยู่ดอก ผู้ใดมีบัตรประชารัฐ แซ่บ
ว่าจะกูแบบนี้
โอ้ย มื้อนี้น่ะ บ่ได้เงินหมื่นนำเพิ่น ก็เลยบ่มีเงินซื้อพีหลีเลยมื้อเนี่ย บ่มีหยังเป็นกับกงกับแกล้มสั้นดีเลย
กุ้งแช่น้ำปลา ยั่วๆ ไปเลย น้ำจิ้มสูตรเด็ด อร่อยแท้แน่นอน